ภักดีเองคร้าฟฟ วันนี้พาไปกิน ติ่มซำราชบุรี สูตรลับเมืองใต้ สู่ความอร่อยริมแม่น้ำแม่กลอง สวัสดีครับเพื่อน ๆ ภักดีพาบุกเมืองราชบุรีอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่ได้มาธรรมดา แต่มาพร้อมกับร้านอาหารเช้าที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ ที่นี่คือตำนานที่เดินทาง "จากสุราษฎร์ สู่ ราชบุรี" ที่จะมาเขย่าวงการติ่มซำ มันคือการผสมผสานรสชาติอาหารใต้ดั้งเดิม เข้ากับบรรยากาศสุดคลาสสิกของตลาดเก่าโกยิกี้ ราชบุรี ทำให้คุณได้ลิ้มลองความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่เหมือนใครในย่านนี้เลยครับ เมนูไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดกว่า 30 เมนู ร้านนี้เสิร์ฟติ่มซำนึ่งสดใหม่ทุกวัน มีให้เลือกหลากหลายจนเลือกไม่ถูก แต่ภักดีขอเจาะ 3 จุดเด่นที่ต้องสั่งมาลอง ถ้าพลาดถือว่ามาไม่ถึง 1. ติ่มซำนึ่งระดับพรีเมียม สั่งเท่าไหร่ก็ไม่พอ ขนมจีบปูทะลัก ชิ้นใหญ่สะใจ เนื้อปูเต็มคำ สมชื่อทะลัก ฮาเก๋ากุ้ง แป้งบางเฉียบ เห็นไส้กุ้งแน่น ๆ เน้น ๆ เบคอนพันเห็ดเข็มทอง เมนูฟิวชั่นที่ลงตัว เค็ม ๆ มัน ๆ หอม ๆ และอีกมากมาย เช่น ขนมจีบกุ้ง ขนมจีบหมูฮ่องเต้ ซาลาเปาหมูแดง ที่รับประกันความสดใหม่
Everything you do.